ความคิดเห็นอันนี้ที่บอกว่าผมเพิ่งเริ่มต้นเองในขณะที่คนมองว่าเราประสบความสำเร็จมากๆ
แทรกนิดหนึ่งนะเรื่องนี้เป็นเรื่องจริง มันเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ Save My Life เนี่ยประสบความสำเร็จมากๆ
ค่ะ
ผมก็ถามว่านี่ตูนพีคหรือยังถึงจุดสูงสุดหรือยัง เพราะว่าจะได้เตรียมการในทางการทำธุรกิจนะฮะแล้วก็ตูนเขาบอกว่านี่ผมเพิ่งเริ่มต้นเอง
ซึ่งก็คือสิ สี่ห้าปีที่แล้วนะครับเออ
ตอนนี้ยังมีพราม
อ๋อ Save My Life น่าจะเจ็ดปีแปดปีนะครับ จริงๆแล้วผมโดนคำถามเกี่ยวกับ อะไรแบบนี้
ประสบความสำเร็จ
อะไรแบบนี้ในระยะหลัง สองสามปีที่ผ่านมาค่อนข้างบ่อยกับหนังสือพิมพ์หรือนิตยสารอะไรที่ที่ที่สัมภาษณ์ บอกว่า มาถึงตรงนี้แล้วเหมือน จะทำยังไงต่อหรือว่าอยากจะ อยากจะไปไหนหรืออะไรเงี้ย ด้วยความสัตย์จริงเลยผมก็ตอบไปว่า จริงๆผมอยู่ ระหว่างทาง ระหว่างการเดินทางที่กำลังสนุกอยู่ ผมไม่ได้เคยคิดจริงๆเลยว่าเรา อยู่ในความสูงระดับเท่าไหร่ระยะทาง ไกลแค่ไหนหรืออะไรก็ตาม ตัวเลข ผมไม่เคยเอาตัวเลขมาเป็น มาเป็นพื้นฐานของความสุข ตราบใดก็ตามวันหนึ่งตัวเลขของคุณอยู่อันดับ ตัวเลขตัวเดียวคุณมีความสุขกับตัวเลขตัวเดียวตรงนั้น แล้วเมื่อไหร่ก็ตามถ้าสมมติคุณ มีเลขสองหลัก มีเลขสามหลักแล้วความสุขของคุณไปแขวนอยู่กับตัวเลขแล้วเนี่ย
อันนี้หมายถึงจำนวนแฟน ๆสาวๆ
no no เอ่อจำนวนอันดับหรืออะไรเงี้ยครับที่ที่เขาจัดให้ผมจะรู้สึก
การเงิน อันดับ
ผมจะรู้สึก ไม่ไม่ ไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ยอมรับแต่ว่าคือคือเราเราก็เป็นเกียรตินะครับที่เขาจัดอันดับให้เราแต่ว่าเรารู้สึกว่า เราไม่มีอันดับดีกว่า เราไม่อยากผูกความสุขกับตัวเลข เพราะว่า ถ้ามันสองหลักสามหลักเมื่อไหร่ถ้าเราเราจะมีความทุกข์แน่นอน เรา ผูกความสุขอยู่กับ งานที่เราทำ อัลบั้มแต่ละอัลบั้มที่เรา ภูมิใจนำเสนอ คอนเสิร์ต แต่ละงานที่เรา ได้แสดงอย่างเต็มที่ที่สุด และเรามีความสุขกับตรงนั้นทุกเมื่อเชื่อวันผมคิดว่า ไอ้สิ่งเหล่านี้ที่เรามีความสุขกับมันเนี่ย มันก็จะต่อยอดไป ได้ในอัตโนมัติของมันเอง ไม่ต้องคิดถึงจำนวนเงินว่า วันหนึ่งเงินมันจะเข้ามาเท่าไหร่ วันแรกที่ที่ผมเริ่มร้องเพลงเมื่อ แบบจริงจังตอนเรียนจบ ผมแค่อยากจะทำอัลบั้มแรกให้ ที่บ้านเห็นว่า